สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับตอนนี้ผมอยู่บ้านโน่นเตาถ่านครับแต่ว่าค่อยๆพี่ละลงมาทางทงหน้าพี่ละ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตกคืนเดียว แต่ว่าย่ายแล้วว่าปกติมันก็ออกหน่ออยู่แล้วหน่อไม้เรา
มันยาวเขาเจ้าจะแกงหัก
อื
สามสี่หน่อกับพวกแกงแซ่บได้แซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่อีก
ม ครับ ห่าน ย่ายแล้วว่าไม้ไผ่เลี้ยงเนาะย่ายเนาะ ไผ่เลี้ยงปกติฝนบ่ตกหน้าแล้งมันก็ออกหน่อคือเก่าแล้วว่ะแต่ว่านี่ฝนตกมื้อคืนเบิ่งเนี่ยโอ้ย อ่อนซ่อนเด้ออ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนเด้อครับเด้อ โอ้ย อ่อนซ่อนแล้วเด้เนาะ
แหลกน้ำละ
มึงเนี่ยพี่น้องนอนหน่อยๆเบิ่งเนี่ยพูดน่ะแม่นเบิดเด้อ พูดน่ะพูดน่ะ <laughs> อ่อนซ่อนอีหลีน้องไม้ไผ่เลี้ยงจังไหนมันนอหลายแต่พี่น้องก้อนนี่ยังว่าเท่าใดเด้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งทางล่างเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้แล้วว่าไผ่เลี้ยง นาแล้งก็ออกหน่อหลายแล้ววะโอ้ยอ่อนซ่อน พูดน่ะกำลังขึ้นเด้อเออเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นเลยโอ้ย ซ่อนอ่อนซ่อน เดี๋ยวไปเบิ่งทางล่าง แล้วปลูกไว้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้ากอนึงเนี่ยพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศ อ่อนซ่อนหลาย โอ้ย โอ้ยหุ่นเมียนเบิดเด้อทางในโอ้โห หุ่นน่ะกำลังเกิดมาพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนเลยเนาะ โอ้ย เนี่ยเราบอกว่าอย่างนี้ไปแกงก็ฮักอ้าวฮักเอาโอ้ยบ่ดอกพี่น้องอ่อนซ่อนมันหลายไทยพี่น้องเบิ่ง โอ้โห เนี่ยเต่ามันกำลังเกิดเลย โอ้ เออเป็นหนังสือมาปลูกเลยพี่น้องเลย เบิ่งเนี่ย โอ้ย นะเบิ่งก่อนนะ หลายอีหลีเลย โอ้โห หลายอีหลีครับพี่น้อง อืม โอ้ย เอาล่ะ โอ้ย เออแต่ว่ากอนี่บ่ปานใดเว้ย กอนี่บ่ปานใดพี่น้อง นะบรรยากาศครับฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำหลายเราอัดบ่ทันแล้ววะ หัวลงเบิด แต่ว่าก็ยังถือว่าหลายอยู่ครับ แต่ว่ากอนี่ก็ยังอยู่หิมน้ำอยู่คือบ่ค่อยมีน้ำหมู่ มันได้เกิดมันก็มีหน่อน้อยสองสาม กำลังปง เนี่ยพี่น้องโอ้ เนี่ย แตกอยู่น้ำเงา โอ้โห พี่ มาเกิดอยู่ทาง โอ้ย เนี่ย เอาหน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โห งามงามเดี๋ยวไปเบิ่งก่อทึ่งๆเพิ่นว่าหลายพี่น้องนอยาวนอใหญ่ว่าซั่น นี่เด้อพี่น้อง ว่าแต่มันบ่มีบ่มีก่อนเห็นบ่แม่นเด้อโอ้เบิ่งหาแนวเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่ง ฮะ ว่าแต่มันบ่มีบ่แม่นนี่พี่น้องพี่ น้อยๆก็แม่นเด้นี่เนี่ย พี่ โอ้ จังได๋หลายเป็นกีบเป็นกีบกีกันอยู่พี่น้อง โอ้โห นะโอ้ทั้งโน้นบุเฮงหลาย อืมที่เหรอ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น พูน คุยเลยพี่น้อง
ยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ
อืมนี่
คุณพระผู้นับใจมันเลย
สองอันดิ นะโอ้ยนี่แห้งคัก
โวนนอมันยาวอยู่ก่อน
อันนี้สามเลย
ออกหลายมันผลบ่เล็ง
โอ้ใหญ่ว่ามันบ่ทันออกหลายว่าซั่นบ่หลายจังได๋ เป็นกีเป็นกีกันอยู่จังว่าบ่หลาย
ผลบ่ห้าม
โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย
บ่ค่ะ
ตะวันซ่อนหลาย
บ่ค่ะ
เนาะ เฮ้ย หน่อไม้หน่อไม้ เนี่ย กำลังโผล่ขึ้นมาเลย ฮะ กำลังโผล่ หน่อไม้ยังไปหลายกระดอก เฮ้ย พี่น้อง อุ้ยพี่น้อง นอนหน่อยๆก็ลั่งทางตังครับนะ หน่อมือ หลายอีหลีเด้อ นี่ก็เมียนนี่นี่ <laughs> ตาดีๆนะพี่น้องเนี่ย โอ้โห แล้วมาเกิดอยู่พี่เด้อ นะ โอ้ย ไม่หลาย โอ้ย แต่คนสอนหลาย พุ่น เราสิปลูกเลี้ยงลงไปพุ่นล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดเจ็ดก่อนนี่แหละครับ หลายปานใดแต่ว่าโอ้นอนหลายแห้ง โอ้ย เบิ่งบรรยากาศ งามหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ครับผมมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหน่อไม้เรา งามหลายอ่อนซ่อน ครับ นี่ เฮ้ย สำหรับวันนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆด้วยครับเด้อที่เขามารับชมจะได้ก็ฝากติดตามเขยอุบลคนเมืองเขมนำนี่นะครับวันนี้พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศหน่อไม้ หน่อไม้งามๆ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ